เมื่อความชั่วร้ายและความอธรรมพุ่งขึ้นถึงขีดสุด เมื่อจิตใจของผู้คนสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง และเมื่อเหล่าทวยเทพเองได้เพียงเฝ้ามองความอยุติธรรมของสรรพสิ่งอย่างเงียบงัน ขณะนั้นเองเมื่อธรรมะต้องเข้าร่าง แล้วแล้วการจุติจึงเกิดขึ้นท่ามกลางยุคเทรตะ ทรวงอกแห่งผืนดินคร่ำครวญ ความหวาดกลัวอสูรได้แผ่ขยายไปทุกทิศทุกทาง ราวณะเทพแห่งลังกา กษัตริย์ของพวกเขามี10 เศียรทรงรอบรู้ยิ่งนัก แต่ทรงหยิ่งยโสยิ่งนัก พระองค์จะทรงรบกวนการบำเพ็ญตบะของนักพรตเหยียบย่ำยัญชรของนักปราชญ์ระงับเสียงสะท้อนของพระเวทด้วยความหวาดกลัว พระองค์ได้รับพรจากพระพรหมว่าไม่มีเทพ ยักษ์ คันธรรพ์หรืออสูรใดสามารถสังหารพระองค์ได้ ความมั่นคงที่ไม่อาจล่วงล้ำได้นี้ทำให้พระองค์ยิ่งยโส เผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นไม่สำคัญสำหรับพระองค์ ธรรมะ ความเมตตาและศักดิ์ศรีกลายเป็นสิ่งที่พระองค์เยาะเย้ยถากถาง พระอินทร์ วรุณ อัคนี วายุ เหล่าเทพต่างตกอยู่ในความลำบาก ต่างร้องประสานเสียงต่อหน้าพระพรหม พระภูเราไม่อาจทนรับความหวาดกลัวราวณะได้ แม้แต่พระองค์ก็ไม่เคารพบูชาเรา ยัญชนะถูกทำลายสิ้นแล้ว แผ่นดินสั่นสะเทือน พระพรหมเข้าสู่สมาธิและจิตสำนึกของพระองค์ได้เรียกหาพระวิษณุ แสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์แผ่ซ่านไปทั่วที่ประชุม เหล่าเทพทุกองค์หลับตาลง แล้วพระวิษณุก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยพระสุรเสียงอันสงบและอ่อนโยน พระวิษณุตรัสว่าราวณะจะถูกสังหารด้วยพระพรหมของพระองค์เอง พระองค์ทรงดูหมิ่นมนุษย์ บัดนี้ตัวข้าเองจะอวตารเป็นมนุษย์ ข้าจะเกิดในราชนิเวศของพระราชาผู้ทรงเกียรติ และข้าจะยุติอธรรม ธรรมะจะกลับคืนสู่สภาพเดิม ความหวังส่องประกายในพระเนตรของเหล่าเทพ อโยธยาตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ เมืองแห่งนี้เป็นศูนย์รวมแห่งธรรมะ พระราชวังสีทอง ถนนหนทางที่ได้รับการดูแลอย่างดี และโคมไฟส่องสว่างทุกประตู กษัตริย์องค์นี้คือมหาราชาทศรถผู้ทรงปรีชาญาณทรงอำนาจและทรงพิทักษ์ประเพณีของราชกุล พระองค์ทรงมีพระราชินีสามพระองค์ คือเกาศัลยาซึ่งเป็นแบบอย่างแห่งความอดทน ไก่กิยีทรงกล้าหาญเด็ดเดี่ยว สุมิตราเทพีแห่งความเมตตาและความจงรักภักดี แต่ชีวิตของทศรถกลับว่างเปล่า ไม่มีพระโอรสธิดา ทุกวันพระองค์จะไปวัด ทุกคืนพระองค์จะทูลขอพรจากพระสงฆ์แต่ประตูสู่ความสุขของบุตรกลับปิดลง คุรุวสิทธิ์ตรัสว่า ขอพระราชาโปรดทำพิธีปุตรากาเมธยักยะ เพื่อให้ได้โอรส และขออัญเชิญฤาษีสิตริงคะมุนีมาเพื่อสิ่งนี้ การบำเพ็ญตบะและสิทธิของพระองค์นั้น หาสิ่งใดเปรียบมิได้ พระราชโอรสทรงมีรับสั่ง มีการเตรียมการอันยิ่งใหญ่เพื่อต้อนรับฤาษีสิตริงคะเสด็จมาถึง อโยธยาตื่นขึ้นราวกับทรงระลึกถึงการถือศีลอดในอดีต เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องลงบนแท่นบูชา อากาศก็อบอวลด้วยมนต์ของพระเวทฤาษีสริงคะเริ่มประกอบพิธียักยะ เสียงระฆัง เสียงสัง และเครื่องบูชาเริ่มก้องกังวานไปทั่ว เมื่อสิ้นสุดพิธียักยะ เทพบุรุษผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากกองไฟ ในมือของเขามีภาชนะทองคำบรรจุเขียนซึ่งพร้อนจากเหล่าทวยเทพ พระองค์ตรัสว่า โอ้ทศรถจงมอบเขียนี้ให้แก่เหล่าราชินี บุตรแห่งเทพจะถือกำเนิดจากครันของพวกเธอ ผู้ทรงสถาปนาความสมดุลแห่งยุคสมัย เวลาผ่านไป แล้วคืนนั้นก็มาถึง คืนพระจันทร์เต็มดวง ดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้าอย่างเงียบเชียบ อากาศอบอวลด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ และธรรมชาติที่พร้อมจะเป็นพยาน ในยามราตรีสุดท้าย เกาสัลยาได้ให้กำเนิดบุตร เมื่อทารกลืมตาขึ้น ราวกับความทุกข์โศกทั้งมวลในโลกสะท้อนอยู่ในตัวเขา นั่นคือพระราม ดวงตาของเขาเปี่ยมด้วยความสงสาร แต่กลับไร้เทียมทาน และความเจิดจรัสก็เช่นกัน ต่อมาบารัตได้เกิดขึ้น บุตรชายของไก่กิยี ผู้เป็นดั่งแสงแห่งศีลธรรม ความจงรักภักดีและความรัก และในที่สุดสุมิตราก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายสองคน คือลักษมณ์และศัตรุฆณะ ดวงตาของลักษมณ์เปี่ยมด้วยความจงรักภักดี เป็นสายใหญ่ผูกพันกับพระรามมาเนิ่นนาน ศัตรุฆณะสงบนิ่ง แต่หนักแน่นและเปี่ยมล้นด้วยห้วงลึกภายใน ทันทีที่พี่น้องทั้งสี่ประสูติอโยธยาก็สว่างไสวด้วยตะเกียง เพลงมงคลก้องกังวานไปทุกทิศทุกทาง บทสวดพระเวท ความสุขของสตรี เสียงหัวเราะของเด็กๆ และพรของนักปราชญ์ล้วนดูเหมือนจะไหลมารวมกัน เหล่าทวยเทพโปรยดอกไม้เหล่าคันธรรพ์ขับขานบทเพลง เพราะธรรมะได้จุติลงมาในกายเนื้อแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องราวของพระราม แต่มันคือการเดินทางแห่งธรรมะ มันคือตำนานแห่งแสงสว่างที่ค่อยๆ เสด็จลงสู่ความมืด ในทุกยุคทุกสมัย ทุกเมื่อที่โลกเรียกหา พระรามเสด็จลงมา ตอนต่อไป พระรามกับความศักดิ์สิทธิ์ในวัยเด็ก ที่ซึ่งเด็กน้อยค่อยๆ กลายเป็นพระเจ้า
Hi, this is Sanchita Daga. The video that you just watched, I made it, the art used in it, and the editing and the sound and the story narration, all is done by me. So this is my original content, and if you want to support my content, then please like, share and subscribe. And if you're willing to watch the next episode and if this series is interesting, then please follow so that you get the notification for the next episode. And also, it takes a lot of time and energy to produce one piece of content of 5 minutes or 6 minutes. So please, please be patient with me. And thank you. Thanks for your love.